ขอน้อมจิตกราบอาราธนาบารมีของหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า ขอเมตตาบารมีรวมของหลวงปู่และหลวงตา ได้โปรดเมตตาอาราธนาบารมีของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่องค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบันและอนาคต รวมทั้งพระศรีอริยเมตไตรย พระโพธิสัตว์ พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก ทั้งสามแดนโลกธาตุ ขอหลวงปู่และหลวงตา น้อมนำท่านทั้งหลาย ร่วมสวดคาถามหาจักรพรรดิโดยพร้อมเพรียงกันด้วยเทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ
ขอน้อมจิต กราบอาราธนาบารมีรวมของ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า ขอให้หลวงปู่และหลวงตา โปรดเมตตาอาราธนาบารมีรวมของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่องค์ปฐม ถึงองค์ปัจจุบันและอนาคต พระศรีอริยเมตไตร พระโพธิสัตว์ และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ขอบารมีแผ่มายังกายสังขารของข้าพเจ้า และทุกดวงจิต ทุกกายสังขาร ที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าทั้งสามแดนโลกธาตุ ขอให้ทุกกายสังขาร ทุกดวงจิต อยู่ในภพภูมิที่สูงขึ้น มีสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป มีทุกข์ ขอให้พ้นทุกข์ และขอให้ลูกได้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเทอญ กด Subscribe เพื่อติดตามธรรมะจากครูบาอาจารย์ทั้งหลายกันนะคะ